ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ พบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 8 เมษายน 2564 นะคะ เลขฮานอยผลของเมื่อวานเนาะจ้า ก่อนสิไปเบิ่งของมื้อนี้กะเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ้า โอ้ยเลขฮานอยเมื่อวานนี่เนาะ รอบพิเศษ 813 กับ 68 เนาะจ้า แอดมินกะว่า เอา ตัวเจาะเป็นหยังคือบ่เข้าเนาะ ได้ 13 ข้างบนเนาะจ้ะ ชุดเด่น 09 แอดมินก็ว่ามารอบเฉพาะกิจแล้วเนาะ รอบปกติบ่มาเนาะจ้ะ มารอบ VIP เนาะจ้ะ 809 ข้างล่าง 21 เลขออกตามหลังเฮาเนาะจ้ะเนาะ เลขออกตามหลังเฮา ได้ 09 ตัวเจาะอยู่เนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดเด่นทั้งสองชุดเนาะจ้ะ เลขเด่นเลขรองเฮามาหมดเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เมื่อใดเข้าตัวเจาะเฮานี่ก็ได้เน้นๆเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้แอดมินก็ขอคั่นรายการคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ หารายได้เสริมคือเก่าเนาะจ้ะ ตอนนี้ปลาแห้งแอดมินมีพร้อมส่งแล้วเด้อจ้า สำหรับท่านใดสิรับปลาแห้งเพิ่มเติมก็ทักไลน์ ID แอดมินเข้ามาเนาะจ้า ถ้าทักไลน์บ่เป็นกะโทรมาก็ได้เนาะจ้า 0926325513 นะคะ สำหรับท่านใดที่สั่งไปแต่ว่านี่แอดมินกะ ได้จัดส่งให้แล้วเนาะจ้า มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ 6 7 9 0 1 2 นะคะ เด่น 6 และรอง 7 นะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 6 7 6 9 6 0 6 1 6 2 7 9 7 0 7 1 7 2 นะคะ เขียนตัวใหญ่ๆถึกใจ หลายคนเนาะจ้ะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี 90 91 92 01 02 แล้วก็ 12 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านใดที่ได้รอบแรกแล้ว รอบต่อไปกะบ่ต้องไปต่อเนาะจ้ะเนาะ ถ้าได้แล้วให้หยุดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ